เห็น
ยังไม่ทันใส่
นี่นะไข่ Ancient Hero Scroll กาชาที่รวมไอเทม best seller ในปี 2022 ไว้บาบาบาแล้วกันจบ วันนี้เปิดเยอะเราจะอธิบายนานมากไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องไปเปิดเลย
Okay.
วิธีการเปิดที่ถูกต้องคือไปเดินเปิดในพรอน ก็เราเปิดหน้าต่างนี้ค้างเอาไว้เวลาของสวมใส่ ได้มามันจะโผล่ในช่องนี้ นี่แบบไม่ทันตั้งตัวต้องวิ่งก่อนหนึ่งทีแล้วก็เปิด นี่อุ้ยเห็นไม้บอสอันหนึ่ง ต่อดิเฮ้ยไม้บอสออกง่ายจังวะ ไอเนี่ย Ancient Hero Box 3แต่ชื่อไม่ลั่นไม่ใช่ของดี ยังไม่มีอะไรมายังกริบอยู่ ไปขวาพรดีกว่า ระหว่างนี้ก็กดทีละ5แปะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไม่มีอะไรลั่นเลยวะ โอ้โหเงียบกริบเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมาแล้วเพชรส้มมาอันนึงแล้ว
รอลั่นทิชชู่
ทิชชู่เป็นรูปอะไรอะ accessory เหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยคูปองหนึ่ง คูปองหนึ่งว่ะ modification เอาไว้เปลี่ยนอาวุธใช่ไหม
ใช่ใช่
มาแมปนี้ดีกว่า แบบนี้เป็นแมปที่ของดี ดีหรือเปล่า เหมือนได้ไม้บอสเยอะนะเนี่ย นี่สเลดซอส ดีเปล่าไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามันไม่อยู่แถวบน เราได้มาแล้วดาบโง่ๆหนึ่งอัน วิ่งก็กลับมาที่เดิมเปิดทีละ5ไปเลย เฮ้ยมาแต่อะไรเนี่ย ขอของแรงๆเลยเด็ของแรงๆอ่ะอยากได้รองเท้าลุงเหรอ military boot อ่ะอยากได้อ่ะจะใช้เองอ่ะถ้าได้มา โอ้เดินกลับดีกว่า กลับพลอนดีกว่าแบบนี้ ไปรัวๆ ไม้บอสนี่อย่างเยอะเลยว่ะ รู้สึกได้ว่าไม้บอสเยอะ
ใส่ไหมบอส
เดี๋ยวดูซิกี่อันแล้วนี่5อันแล้วไม้บอส กริบเลยว่ะ กริบเลยว่ะเคเลส มันไม่ใช่ feel นี้นะเนี่ย เฮ้ยเดียอะไรเนี่ยโอ้ wing อะไรเนี่ยเดียโบลัส wing
ไหนวะ
นี่ไงเดียโบลัส wing อะไรเนี่ย ไม่รู้แพงไม่แพงไม่รู้ ขอทิชชู่แล้วกัน เราไม่หวังอย่างอื่นแล้วทิชชู่อย่างเดียว ทิชชู่ ID แรกก็ทิชชู่มาแล้วเอ้ยเราต้องลบนี่ก่อนดิโอ้โห โชว์ shop ไปก่อนปิดไปก่อนเลยไม่เกะกะ ต่อ น้ำหนักก็จะเกิน3 4 5ไปทีละ5เรื่อยๆเนี่ย1 2 3 4 5เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะโอ้ไม่น่าใช่ของดีอ่ะถ้ามา2อันอย่างงี้
อะไรอ่ะ
ไหนมีใบ search ของเปล่าวะไหนดูซิ search เอาเลย ดูเนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย แน่ไหนวะ วิง โอ้โหเฮ้ย 39.9M จริงเปล่าวะไม่ใช่โดนตัดไปอีก เดี๋ยวพ่อค้าเคอร์เลตเอาไปก่อนนะมันหนัก โอเคป่ะเดี๋ยวเปิดต่ออีกครึ่งนึงเราเพิ่งมาครึ่งทาง อยู่ตรงนี้แล้ว ดีเปล่าวะ ไม่น่าดีวะ ไปดีกว่า <laughs> กลับพรดีกว่า เรายังมั่นใจในพรอยู่ โอ้โห2ชิ้นนั้นมายังไม่ถึง 100M เลย ยังขาดทุนอยู่นะเนี่ย มาหน่อยเด้ เริ่มเปิดช้าลงละ เอ้ย M โอ้โห ไม่อยากได้อันนี้ โอ้โหมันเป็นริงวะริงอ่ะ
เป็นเอลิงเหรอ
เด earring เนี่ยโอ้โหเศร้าเนี่ย มันหลอนเราตั้งแต่ตอนสมัยเปิดไข่อะไรนะน่าจะ Carnival Scroll ป่ะ
<chuckles>
ถ้าจำไม่ผิดจำได้แม่นเลยไข่ Carnival Scroll มั้งเนี่ย ได้ earring เนี่ย จำได้อ่ะ คิดดูแล้วกัน ว่ามันฝังใจขนาดไหนอ่ะ โอ้โห Meteor Striker มีอะไรอีก record อะ record เศษซากบันทึกของนักดาบได้ไหม โอ้โหไม้บอลนี่รัวมาก ปลายวิง มีอะไรแรงๆให้ชื่นใจไหม อยากได้เป็นแบบรองเท้าอ่ะ เหมือนกับพวกว่ารองเท้าจะเป็นของดี ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นรองเท้าจะเป็นของดีฮะ ก็คงน่าจะดีกว่ารองเท้าจากไข่ที่แล้ว ไม่มาเลยว่ะ ลองตีนอ่ะลองตีนอ่ะ โอ้จะหมดแล้วนะเหลือ100สุดท้ายแล้วนะ ไป ID แรก น่าจะจบสภาพนี้
เดี๋ยวว่าดี
เฮ้ยไม่แน่อาจจะมาหลังๆก็ได้ยังไม่หมดเดี๋ยวเพิ่งถอดใจ ทำไมมาแต่ไม้อุ้ยอุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยโชฮิวชูสเฮ้ยอันนี้แพง ใช่ของเราเปล่าวะชื่อเราเปล่าวะเฮ้ยใช่ใช่ เฮ้ยอันนี้แพงเนี่ยโทฮิวชูเนี่ย
อันไหนนะ อ๋อ
เอ้ยแพงแพงอยู่ เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าแพง
เช็คแป๊บ
นี่ไงคนรับเลยนี่ มาสักหนึ่งชิ้นให้ชื่นใจ ใน100สุดท้ายด้วยนะ เดินกลับไปหาเคอร์เลตเลยแล้วกันน้ำหนักก็จะเกินละ เท่าไหร่ไม่รู้ ไปดีกว่า กลับไปหาพ่อค้าของเรา ปึ๊บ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 นี่ ปึ๊บมา10สุดท้าย ปื๊ดอุ้ย Meteor Cycle แล้วน้ำหนักก็เกินอุตส่าห์รูด อุตส่าห์กดรูด <laughs> กดรูดไม่ได้น้ำหนักเกินเอาไปก่อนปะ เอาไปก่อนเดี๋ยวจะ
เอ
เปิดอีก9แบบรัวๆนี่ไปเลยได้มา2อันด้วยเนี่ย Meteor เนี่ย หนักเกินเปล่า แล้วก็รูดปื๊ดปื๊ดไปเดี๋ยวนี่เรียบร้อย ระหว่างรอ Q2 Q3 เอามาคลาสสิกคั่นเวลาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือรายการของนะที่ขึ้นอยู่บนนี้คือรายการของที่จะได้จากไข่ใบนี้ ก็มีแต่คอร์สนั่นแหละโอ้โห นอนหลับฝันหวาน ทำให้บ้างดิ ยังไม่ได้เปลี่ยน part เลยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยน
นอนไปเลย
part ให้เขาไปจ้างทำเขาจ้างทำกี่บาทวะอันนี้
500
500 บาทโอ้โหคิตตันบูสโกเนี่ยอ่านให้ฟังว่ากันว่าสีน้ำเงินเป็นตัวแทนสีแห่งความโศกเศร้า โหไม่น่าอ่านเลยว่ะ ความโศกเศร้านี่มัน สีน้ำเงินซะด้วยเนี่ย เราจะทำยังไงแบบให้เซอร์ไพรส์เคอร์เลตดีวะคือได้ปุ๊บเปิดปั๊บเลยมะเปิดไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาหมดแล้วอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะเหมือนเห็นหัว
หมดแล้วอ่ะ มันหมดไปแล้วอ่ะ
มีอะไรบ้าง
อะไร
ไม่เห็นมีมันไม่ลั่นชื่อใช่ไหม
ฟูบูมไม่ลั่นเลยอ่ะ ฟูบูม hat อีกแล้วนี่ฟูบู HP blue cap เฮ้ยเชลูบิมว่ะ
โอเค
อ่าฮะ
ไม่ขาดทุนค่ะ
เฮ้ยได้เชลูบิมว่ะเฮ้ยโธ
โอเคไม่ขาด่ทุน
เป็นรูป cap แสดงว่าไม่ได้แล้ว แสดงว่าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมี cap อันเดียว <laughs> มันมี cap แค่อันเดียว
โอเคค่ะไม่ขาดทุน
ribbon ไอเฮมนี่ก็คงอันเดียวกันหมดเลยอ่ะอ๋อไซย่าเหรอ
โอเคใส่ยาเท่าทุนเท่าค่าเปิดใส่ยาเท่าค่าเปิด
อ้าว โอเค ถือว่า เราโชคดีได้ชีลูบิมมาอันนึง
โอเคกำไร
เฮ้ยเอามาใส่เล่นก่อนแล้วกันนะยังไม่ต้องขายหรอก โอ้โหเอา
ตื่นครับ
หายไปไหนแล้ววะเอา
กดตื่น
แล้วตื่นแล้วมันไปตื่นที่ไหนอ่ะ
ตื่นที่เมืองอ่ะ
อ๋อมันคือตายเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วทำไงให้ตายตรงนี้วะเนี่ย
ก็กินยาแอดไง
อ๋อโอเคโอเค มาแล้วเคอร์เลตตัวนี้ใช่ไหม
ไปไหนทีนี้
โอเคครับก้าวไกลครับผม
ใช่ ก้าวไกล
ก้าวไกลเอามา500ก่อนก็ได้
เอ
500 ฟองมาแล้วไข่
เห็นนะ
Ancient Heroes Go เห็นครับเห็น
เห็น
เปิดที่ไหนเปิดที่พรอนแน่ ไปเลยพอนเทล่า เรารักเมืองนี้ที่สุดแล้ว เปิดหน้านี้เผื่อของโผล่มา วิ่งก่อนหนึ่งทีปิดช็อปด้วย จะได้ไม่เกะกะ เราเปิดเลยวิ่งกันหนึ่งทีเอาวิ่งมาที่เดิมเลยไว้เปิด
เห็นนะ
มาแล้ว5 ฟองแรก เปอร์เซ็นต์ขอดการ์ดอ่ะมันหลอกบอกให้40 เปอร์ไม่มีจริงหรอกบอกเลย
ไอชิ้นแรกอ่ะกดทีเดียวติดไอชิ้นที่สองเนี่ยสามทีแม่งไม่ติด
อะไรอะ
อีกแล้วอีกแล้วไอ้วิงนี่อีกแล้วเนี่ยไอ้วิงนี่มาบ่อยนะเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ95%
เฮ้ยอะไรริบบอน
ยังแตกมาแล้วเลย นับภาษาอะไรนะ
4% แตก
นับภาษาอะไรกับ 40% เชื่อไม่ได้หรอกเกมเนี้ยอ่ะออกมาขวาพร ออกมาขวาพรก่อนนี่ ลั่นแต่อาวุธอะไรเนี่ย ปึ๊บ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 ไป ไม้บอสก็ยังคงเยอะอยู่เช่นเคย ไม้บอสอีกแล้ว
บอกแล้วไข่ไหมบอส
อ๋อไข่ไม้บอสนะ เฮ้ยขอของดีๆให้ชื่นใจก่อนจะได้อุ่นใจที่เหลือคือถ้าเกิดอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่โอ้ ตกใจนึกว่าลั่นเอาน้ำหนักเกินแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับไปหาพ่อค้าก่อนแล้วกันเปิดต่อ อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้เราได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เรานี่หว่า เราชื่อก้าวไกล ชื่อก้าวไกลอ่ะ เฮ้ยอะไรมาอ๋อคูปอง คูปองแพงไหมอ่ะน้ำหนักเกินแล้ว โอเคน่าจะครบ ต่อนะรูดเลยนะ เอาป่ะอยากรูดป่ะ ไม่รู้กดไปแล้วนี่ไงความกิบเฮ้ยมันกิบจริงนะเว้ยถ้ารูดอ่ะ รูดเข้าไปดิ เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ยเฮ้ยมันก็ลั่นอยู่ มันก็ลั่นอยู่ใครว่ามันไม่ลั่น นี่ไง ได้นี่ด้วย Freedom Stick รูดต่อรูดต่อรูดต่อไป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 อะไรไม่รู้เนี่ยไปก่อน รัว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 ไปเดไปเดเอาเดเอาเดมันจะลั่นให้กูไหมอ่ะเอาเดเอาน้ำหนักเกินแล้วว่ะ
ต้องสติ๊ก
นี่ความ work ของการรูด นี่อันนี้มาอันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง ที่เหลือยา เดี๋ยวรูดต่อรูดต่อ ถ้ารูดไม่ work 500หลัง500หลังค่อยเดินเปิดปลา หน้านี้ หน้านี้หน้านี้หน้านี้ทิชชู่ต้องมาเด็ดทิชชู่อ่ะทิชชู่อ่ะนี่มีกระบองมาอันนึงอุ้ยเร็วมาก เอา น้ำหนักเต็มอีกแล้วอ่ะ คืน ไหนตอนนี้มีเปล่ามีมาอีกใบหนึ่ง นี่คืนไป นี่ อีก87ไป เปิดหน้านี้หน่อย เผื่อมีอะไรโผล่มา จะมีโผล่มาไหมมาดิ โหกริบกริบไม่มีเลยเอาอีก500ฟองมาเดี๋ยวไปเดินเปิดดีกว่า เป็นตัวนินจาเปลี่ยนบ้าง เมื่อกี้ก้าวไกลฮะเหมือนจะก้าวไปได้ไม่ไกล เห็น
สะดุด
ก้าวไม่ไกล สะดุดใช่สะดุดก่อน เราจะวนมอล็อกหนึ่งรอบให้ได้เลย500ฟอง นี่เห็นไหมมาถึงก็ได้เลยเพชรฟ้า นะ อันนี้ไม่เกี่ยวมา ต่อ วนเวียนเทียนรอบมอล็อก ต้องมามันต้องมา อยากได้รองเท้าอ่ะนี่มาอีกแล้วไออันนี้มันมาบ่อยนะเนี่ย ไอวิงอันเนี้ยเนี่ย เปิดมา เท่าไหร่แล้วนะจะพันนิดๆได้มา4อัน มาอยู่อันเดียวเลย เปลี่ยนเป็นทิชชู่4อันแทนได้ไหม ได้ทิชชู่มาจะไม่บ่นเลยนะเนี่ย ว่ะ ไม่มาเลยทีนี้ ไปขอมากไปมันบอกโห โลภมากไม่ต้องเอา ต่อให้ไม่โลภมันก็ไม่ได้อยู่ดี วนๆมอล็อก กล่อง random นี่มันไม่ลั่นชื่อนะ ใช่ไหม Shadow Random ปกติ กล่อง Shadow ก็ลั่นชื่ออันนี้ไม่ลั่นลั่นแบบเพชร ซึ่งราคาก็ไม่ได้จะแพงเลย เฮ้ยมาหน่อยแด จำไม่ได้เลยหรือไงฮะใจคอให้แต่เพชรส้มเพชรฟ้าเนี่ย เฮ้ย Emerald ลิงโอ้ยรอดแล้วไอ้ดีๆรอดแล้ว
ลิงใช่ไหม
ลิง
ลิงใช่ไหม
ไม่เอีย
ไม่เอียนะโอเค
ไม่เอียไม่เอีย โอ้
โอเค
ยรอดตาย อย่างน้อยก็เปิดอย่างชิวๆได้อีกนิดนึง จริงๆคือทั้งหมด5 ID มันต้องมีของหลักหมื่นมาประมาณ3ชิ้นนะฮะถึงจะสบายใจ ตอนนี้มาแล้ว 2
เชชู เชชู
เฮ้ย อะไรนะ
เชชู
ก็อยากให้มาเหมือนกัน แหม มันไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้ทำไง นะทิชชู่เนี่ย กลับพรดีกว่าไหม เพราะว่าเมืองนี้ได้ไปแล้ว เฮ้ย Rotten Garden Night ด้วยว่ะเดี๋ยวกิจกรรมตีบวกมาก็เอาไปบวก11เฮ้ยเขาบวกกัน14 15แล้วมั้งเนี่ย มีดอันนี้มันเลเวล3กลับไปพรอนดีกว่าเฮ้ยหรือว่าเมืองนี้มันดวงดีแล้ว ไปพรดีกว่า เหมือนคุยกับตัวเองอะ <laughs> ไปพร ไหนวะเบอร์หาคาฟ้าไม่เจออ๋อนี่มันบังคาฟ้าอยู่ไปพรเทล่า อย่างน้อยได้ Emerald Ring มาหนึ่งนะให้อุ่นใจฮะไม่มีวิงด้วยเดินเปิดเลยนี่
Okay.
เดินเวียนเทียนพอนเทล่าหนึ่งรอบเท่านั้นแหละ อยากได้ทิชชู่ ได้ทิชชู่นะจะไม่คิดเงินค่าเปิด500ใบนี้เลย
Wow.
แต่ถ้าเกิดได้อะไรมาอีกสักชิ้นนะจะลดให้เลย ปึ๊บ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  น้ำหนัก70เปอร์แล้วไปต่อ อีก200ฟอง มาหน่อยมาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพชรฟ้าเพชรส้มอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ยสเลสซอสอีกแล้ว มาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย 3-4 อันแล้วมั้ยเนี่ยเซสซอสเนี่ย พวกอาวุธแสดงว่าไม่ใช่ของดีฮะ น่าจะมาขนาดนี้ มาวนวนวนปึ๊บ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 เหลืออีก100กว่าฟอง เนี่ยวนไป
ก็พอได้ค่าชาบู
วนไปให้กลับไปเจอเคอร์เลตพอดีอ่ะ อ้าวหยิบแล้วว่ะทีนี้ นี่เราได้อีกแล้ว โอ้โหเพชรฟ้าเพชรอันนี้เพชรส้มอ่ะน่าจะถูกมาแล้วมั้ง แต่ถือว่าค่อยๆคลิกดีกว่ารูดนะ
Okay.
การสังเกต รูดทีไรชิบหายทุกทีนี่ได้อาวุธมาอีกอันหนึ่ง สนับอันหนึ่งเหรอ เอ้ยใกล้ถึงเคอร์เลตแล้วเฮ้ยตรงนี้โซนนี้โซนดวงดีนี่หว่าโซนของดีออก อ้าวโหน้ำหนักเกินว่ะจบเลย เดี๋ยวเปิดมุมห้องเงาๆนั่นแหละ เปิดเงาๆตรงมุมห้องนั่นแหละ ทีละ3ทีละ4ป่ะ
อย่าเก็บงู
ปึ๊บทีละ3ปึ๊บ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  ไม่มีของดีเลย โอ้โหมีคูปองมามีคูปองมาแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย40สุดท้าย เฮ้ยมาหน่อยจะไม่ขยับด้วยอ่ะเดี๋ยว จะอยู่แต่ตรงนี้เลยเนี่ย ดูเด้มันจะมีแก่ใจให้เราไหม อีก10 7 6 5 4 3 2 1 0หมดแล้ว หมดแล้ว 1,501 ถึงใบที่ 2,000 นะครับ ดูว่า จะได้อะไรดีๆไหมทิชชู่จะมาให้เราหรือเปล่าหรือว่าเอาทิชชู่ที่บ้านมาซับน้ำตาว่าไม่ได้ของดีเลย กลับไปเปิดที่พรเหมือนเดิม หลักการของเราคือต้องเปิดที่พรและเดินไปเดินมา เหมือนคนอยู่ไม่สุข แล้วของจะดี นี่ไงเห็นไหมล่ะ แหมเงียบกริบ ประเดิมด้วยความเงียบกริบทุกไอเดีย ทุกตัวละคร ต้องมาแบบไม่มีอะไรไปก่อน100ฟองแรก มาให้เร็วๆให้อุ่นใจไม่ได้ฮะ ต้องเงียบๆก่อน ประหนึ่งว่าไม่มีใครเปิดอะไรทั้งนั้นตอนนี้ เชื่อไหมว่าตอนนี้มีคนเปิดไข่ไปแล้วเกือบ100ใบ ไม่ลั่นเลย โอ้ไปดีกว่าออกดีกว่าออกนอกเมืองก่อน
อันเขียวหมื่นถ้วน
เมื องนี้ดูดแล้ว โอ้หวานเขียวหมื่นถ้วนเลยเหรอ
อืม
ก็ตามความเหมาะสมเลยเคอร์เลตทำอะไรทำเลยแต่ตอนนี้มันไม่ลั่นอะไรเลย ไม่ลั่นอะไรเลย เอ้ยไม่ลั่นก็ได้นะแต่ถ้ามาขอเป็นทิชชู่เลยได้ไหมโอ้มาเลยว่ะ มาเลยว่ะเพชรฟ้า เริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วไหนไหน เพชรฟ้าอีกแล้วไม่เอา เอาทิชชู่ทิชชู่ ทิชชู่ อยู่ไหน ไม่มีไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริง รองเท้าก็ได้รองเท้าก็ได้ รองเท้าอะไรก็ได้เอาหมดอ่ะตอนเนี้ย นี่ไงกระบองมาเลยครับ กระบองมาแล้ว อาวุธไม่น่าใช่ของที่ดีไง กลับพรดีกว่าปะ โอ้ไม่ให้วิ่งกลับพรด้วยเนี่ยโอ้ไหนไม่รู้ไป ดูรายการมันมีแต่ยาบัฟอ่ะมันไม่มีอะไรให้กูโม้เลยเนี่ยโม้เขาไม่ได้เลยอ่ะแต่ครึ่งทางกันเนี่ย โอ้กริบครึ่งทางแล้วนะ อย่างน้อยถ้ามาคือขอของแรงๆนะ ถ้ามาก็ขอของแรงๆเลยนะ ตอนนี้ไม่มาไม่เป็นไร อ่ะกลับเมืองฮะกลับเมืองไปเปิดในเมืองต่อ อ่ะ เฮ้ยแหวนเขียวอีกอันนึงก็ได้ เป็นรูปคลิปแหวนเขียวเป็นรูปคลิป ไม่มีไงเก็บเลยครับเก็บเอ้ยโซนดวงดี แล้วก่อน ต้องเดินโซนดวงดีก่อนโซนนี้เหลี่ยมนี้ฮะดวงดี จากประสบการณ์ มันต้องมีเนี่ยเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยเอ้ยไม่มีว่ะ โอ้โหผิดสูตรแล้ว โอ้วิ่งทันที มา โอ้มันกริบจังเว้ยกริบจังโว้ย กริบจัง วิ่งหนีเลยนี่ มาหน่อยเร็ว มาหน่อย มาหน่อยดิ เอ้า คุยกับ NPC โอ้โห โอ้โหโอ้โห มีอะไรนอกจาก นี่ไหมเนี่ย ไม่มีเลยยาบัฟล้วนๆร้อยสุดท้ายแล้วนะ ขอให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ขอของชื่นใจหน่อย เอ้ยคูปองอะไรเนี่ยโอ้ คูปองเพชร มาหน่อยมาหน่อย เคเลตโอ้ยสุดจะต้านทานแล้วมันไม่โผล่มาเลย มันไม่มีอะไรโผล่มาเลยเคเลต
เงียบจังวะ
ไอ้ดีนี้มันไม่โผล่เลยอะ หมดแรงแล้วนะ หมดแรงแล้วนะ ยังไม่มาเลยเนี่ยจะ500แล้ว ไม่มีเลยอะเข้าไปเปิดตรงเคอร์เลตดีกว่าป่ะสุดท้ายป่ะ มันเหมือนดีสลับไม่ดีอ่ะที่เปิดนะไอดีหนึ่งมีของไอดีหนึ่งกริบอะไรแบบนี้ อ่ะ มีแต่คูปองอะไรก็ไม่รู้ เหลืออีก20กว่า รูดไปเลยปึ๊บเข้าไป กระบองมาอีกอันหนึ่งเอาไปดิ กระบอง2อันเนี่ยไอดีนี้ไป โนวิดนั่นแหละ
โนวิ
the best บอกเลย เปิดด้วยตัวโนวิดนั่นแหละเจ๋ง
อืม
เปิดปะเดี๋ยวไปเปิดวนๆวนๆในพรนิดนึง ส่งท้ายฮะ เพราะว่าจริงๆคือเราต้องการเคลียร์แคสที่เราเติมทิ้งไว้แหละให้มันหมดซึ่งมันได้แค่นี้แหละ 5 ID ทีละ500 2,500 ฟองในคลิปนี้ มาเปิดนี่รอไว้ ปึ๊บ จะมีอะไรดีๆให้ชื่นใจไหม นะเล็คคอร์ดหรือว่ารองเท้าอะไรที่เราอยากได้เนี่ย มันต้องมาหน่อยนะ มันต้องมาโอ้ยมีคนได้รัฐธรรมนูญด้วยเห็นแวบๆแต่เรานี่ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ยา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆฮะ ของดีก็ยังมาอยู่นะพูดถึง นะประมาณ1,000 ฟองจะมีแบบของโหดๆมาสักชิ้นหนึ่งอะ ถ้าจากสถิติ เท่าที่ดูตอนนี้นะ ประมาณ 20% คือไม้บอสไปแล้วฮะไอ้นี้ นะ ส่วนคูปองก็มาประปราย500 ฟองมาประมาณ 2-3 ใบ ไอ้คูปองพวกเนี้ย ของแรงยังไม่มา คือมันควรจะรีบๆมาเว้ยให้เราสบายใจไง น้ำหนักเกินไปแล้วอ่ะ เก็บแต่ไอ้นี่แล้วกันนะไอ้ฟูสวิงเคของหนัก ฟูสวิงเคมานาพัทของหนักเราก็เปิดต่อนะมันมาเมืองนี้แล้วก็เปิดเมืองนี้ไปเลยแล้วกัน เผื่อเมืองนี้จะนำโชคเรา วนๆตรงเนี้ยเอ้ยไง กระบองมาอีกแล้ว กระบองมาเก่ง <laughs> กระบองนี้มาบ่อยคูปองก็มา วนรอบแล้วนะ อันนี้มันเล็กไง ทิชชู่มาหน่อยให้ชื่นใจได้ไหมอ่ะ ไหนๆก็ส่งท้าย โอ้น้ำหนักเกินอีกแล้วเก็บครับเก็บของหนักดีครับ นี่อ่ะฟูสวิงเนี่ยมานะอ๋อกระบองเนี่ยน่าจะหนักแน่เลย เนี่ยหายไป300ของหนักเก็บไปก่อนอย่าลืมเตือนนะ
โอเค
<laughs> ไม่ใช่ลืมติดให้เขาไปเลย กระบองก็ฟูลสวิงมานาพัทเนี่ย พวกของหนักๆเนี่ย วนอยู่ตรงนี้แหละอ่ะวนมาตรงนี้จะวนตรงนี้ดูแล้วมันจะมีแก่ใจให้กูไหม <laughs> วนมาตรงนี้แหละ ไม่ลั่นเลยไม่ลั่นเลยมาแต่ไม้บอส เอาอีกแล้วน้ำหนักเกินอีกแล้วไปไม้บอสก็น่าจะหนักนี่เนี่ยปูสวิงมานาพัท เก็บไปนิดหน่อยอ่ะตัวเล็กตัวน้อยอ่ะโนวิดเนี่ยแบกได้ไม่เยอะ มา เราก็อุตส่าห์แบบแก้เคสด้วยการใช้โนวิดเปิดว่ามันจะต้องได้ของดี สรุปคือไม่เกี่ยวฮะ มาอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะเคโรโนสเนี่ย
ริบบอน
เคโรโนสเนี่ย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันโอ้ของหนักไปแล้ว กระบองแล้วกระบอก อย่างน้อยก็มีของแปลกๆให้เราเห็นแล้ว
เคโรโนส
อ้าวน้ำหนักเกินอีกแล้ว
คุ้นคุ้น
น้ำหนักเกินฮะเก็บลงคลังเนี่ยเอาคาฟ้ามาใช้เล่นด้วยการนี้เลย เก็บไปก่อน เก็บ ไม่ค่อยลั่นชื่อแต่ว่าไม่ได้อยู่ในความจำว่ามันเป็นของที่แพง
เคโรโนส4,000
โอ้ 4,000 เนาะ ก็ ทิชชู่เหอะ เอาของดีๆแพงๆมาเลย เหลืออีก100 กว่าฟองปลาวนอยู่ตรงนี้แหละมันต้องมีอีกสักชิ้นหนึ่งน้ำหนักเกินอีกแล้ว ดูไปด่าไปอะว่าอะไรนักหนาเนี่ยหนักไปอะ เก็บ จะลืมเปล่าวะเนี่ย เอ้าเราใส่อะไรไปบ้างวะเดี๋ยวต้องไปย้อนคลิปดูไม่เป็นไรเดี๋ยวไปย้อนคลิปดูเอาว่ามีอะไรบ้างดีกว่า จำไม่ได้ ใส่อะไรบ้างแล้วมันหนักอะไรเนี่ย AB เหรอใบ AB โอ้โหใบ AB นี่เองโอ้โหใส่ไปได้เบาเลย เดี๋ยวค่อย ไปเอาคืนจากลูกค้า ใบ AB นี่ก็มาเยอะเหมือนกันนะ นี่อีกแล้วเหรอกระบองเอ้ยฟิโลนี่วิงของถูกเลยปะโถ รู้น่ะพวกนี้ เอ้ยรัฐธรรมนูญว่ะ ได้รัฐธรรมนูญเว้ย อย่างน้อยก็ยังมา ถ้ามาขนาดนี้
ราคาราคาเท่าเคโรนอส
50 สุดท้ายก็ทิชชู่มาหน่อยก็ดี ทิชชู่มันต้องมาได้แล้วถ้าจะมาขนาดเนี้ยเอ้ยวนเหลี่ยมนี้ดี เรียกว่าเหลี่ยมอิสลูดแล้วกัน เหลี่ยมอิสลูดถือว่าดีเนี่ยมาเอาอีกแล้วเนี่ย เมเทโอไซเกอร์เนี่ยกระบองเนี่ยมาบ่อยนะเนี่ยฮะ มาบ่อยวะเฮ้ยหมดแล้วเนี่ยอ้าวโอ้โหอ่ะ โอ้น้ำหนักเกินอีก น้ำหนักเกินส่งท้ายอีกนะ ลงคลังเลยฮะ รออะไรเล่าแล้วก็เปิดสุดท้ายปึ๊บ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 หมดแล้วจบปะ ไปหาพ่อค้าดีกว่าโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปิดไข่ 2,500 ฟองก็มีทั้งดีทั้งเกลือปะปนกันไปนะครับใครที่อยากวัดดวงก็ จัดได้ฮะ500 ฟองการันตีได้ของคุ้มๆนะคุ้มๆเลยไม่ต่างไข่ที่แล้วเลยความคุ้มค่านี้พ่อค้าเคอร์เลตมีอะไรจะฝากหรือเปล่าครับ
ไม่มี
อ้าวไม่มีเฉย เอ้าโอเคไม่มีก็
ฝากทุกคลิปคลิปนี้ไม่มี
โอเคไม่มีก็ไม่มีครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีนะ